นี่อีกบ่
อืมพริกแม่คืองามแท้
อืมเอาพริก
นี่ แม่พริกแม่คืองาม
เอาพริกจักหน่อยพริกจักหน่อยพริกจักหน่อย นะครับ
พริกอ่อนๆไหม
นะครับได้ได้เยอะได้เยอะ
พริกอ่อนๆพริกงามอีก
พริกอ่อน ครับ เรื่องบรรยากาศนะครับเรื่องบรรยากาศ รอบๆสวน อ่า ใกล้แล้วครับใกล้ได้ครบแล้ว อุปกรณ์เฮา ผักต่อไปที่เราจะมาเก็บได้ครับก็คือ ผักขานะครับหรือบาง
ผัก
บางที่ก็เรียกว่าผัก ผักอะไรนะผักเหม็น
ผักเน่า
ผักเน่านะครับ หรือบางที่ก็เรียกผักชะอมนะครับแต่ว่า แต่ว่าบ้านเฮาเรียกผักขานะครับเนาะนะครับ มาเก็บครับบริเวณ